เปิดแฟลชไปแม่เปิดแฟลชเออนั่นนั่น
ครับอ่ะมาครับ เห็นไหมเยอะแล้วทะเลดาวเมืองร้อยเอ็ดครับ
สวยงามมากค่ะ
วันนี้มีถ่ายทอดสดด้วยนะฮะ บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อายเก็บใจไว้ บอกเคยฮักไผดอกนา
บ่เสื้ออายว่าย่านตัวให้น้องห้องไห้
ไอ้เบาจากใจน้องน้ำดักนางในฝัน
อย่ามาเว้าว่าย่านหักแล้วอายเปลี่ยนใจ
อายให้สัญญาสิหักจนหอดมือตา
จำคำอายไว้ฟ้าดินให้เป็นพยาน
สวยงามมากเลยครับ ทะเลดาวจากคนเมืองเกินร้อย ส่งพลังนี้นะฮะถึงแฟนคลับผู้เบิงไล่สดเด้อ ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้
ตอบก็ได้
ขอเวลาใจได้เฮียนหูซึ่งกันและกัน
จะรอวันนั้นวันหากสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วันน้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
หัวใจมีแรงสู้ต่อไป บอกเคยไหวหวั่น
เพื่อหักเท่านั้น น้องนี้ขอเป็นแห่งใจ
วันใดอ้ายท้อขอยิ้มหวานๆได้ไหม
น้องขอส่งใจให้อายได้ทุก เวลา เราว่าเราเมื่อยเนาะ
หอมกันเลย
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบก็ได้
ตอบแม่
ขอเวลาใจ ได้เฮียนหูซึ่งกันและกัน
จะรอวันนั้นวันหากสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วัน น้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
หัวใจมีแรงสู้ต่อไปบอกเคยไหววัน
เพื่อฮักเท่านั้น น้องนี้ขอเป็นแห่งใจ
วันใดอ้ายท้อขอยิ้มบานๆได้ไหม
น้องขอส่งใจ ให้อายได้ทุก เวลา
ขอให้สมหวังในความรักทุกท่านนะฮะ เชื่อว่า
ขอบพระคุณค่ะ
หลายๆคนใช้ความรักเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานใช่ไหมครับ แม่นบ่ฮะ บางทีนะฮะบางคนบอกว่า ความหักนี่บ่สำคัญเลยแต่ว่าเมื่อใดผิดกันกับผัวกับเมียนี่บ่อยากเฮ็ดเวียกกับมีแม่นบ่ครับ ฉะนั้นนะฮะขอให้ทุกท่านสมหวังในความรักแล้วก็ขอให้เป็นความรักที่ดีนะฮะมีครอบครัวที่อบอุ่นมีแฟนที่น่าฮักทุกๆคนแฟนคลับของใจเกินร้อยจ้า
ค่ะ
ผมบ่ได้คิดยากเด้เพราะว่าผมโชคดีได้แฟนน่าฮัก